เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆถูกๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้ครับ สภาพดีปียังใหม่ตัวรถก็ยังสวยอยู่เลยครับ รถปี สองพันสิบ ขายที่ หกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง เป็น MAZDA สาม ครับ MAZDA สาม ห้าประตู สวยๆคุ้มๆเลย เครื่องเกียร์ดี ภาษี หกเจ็ดนู่นแหละครับ สีสันสวยงามรอบคัน รูปลักษณ์ก็ยังสวยไปขี่กันหล่อๆได้เลยครับ หกหมื่นเก้าพัน บาท กระจกไฟฟ้ามีแอร์แบ็กด้วย เครื่อง หนึ่งพันหกร้อย ซีซี น้ำมันล้วนๆนะครับ ขออภัยนะครับ น้ำมันและก็แก๊สนะครับ ใช้สองระบบครับ น้ำมันกับแก๊ส แม็กขอบสิบห้าหล่อๆครับ แม็กมาสด้า แอร์เย็น เครื่องดี เกียร์เปลี่ยนครบ เล่มเอกสารครบครับ กับราคาเล้าๆ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดถูกใจไว้ก่อนเลยครับ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันครับ ควบคุมเครื่องเล่นเสียงได้ที่พวงมาลัยเลย มีแอร์แบ็กด้วย เกียร์ออโต้ กระจกไฟฟ้า เบาะหนังไม่ขาดนะครับ มีรอยยับบ้าง นะมียับ มีรายงานบ้างตามนี้ครับ แต่ไม่ถึงกับขาด ด้านหลังด้านข้างคนขับสภาพเดิมสมบูรณ์ แผงประตูสวยงามครับ ไม่แตกหักไม่ชำรุด ห้องเครื่องเดิมๆสะอาด ราคาสุดคุ้ม สนใจก็ใส่ตรงเข้าไปได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ